รู้หรือยังว่าที่ Dog Club มีอาหารและเครื่องดื่มสำหรับคนและสุนัขตลอด 24 ชั่วโมง ตามเบสไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมช่างเอกนะครับ บริษัท iTech เอ็นจิเนียริ่ง กรุ๊ป จำกัดหรือ ออโต้ดอระยองนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ได้เข้ามาดูแลลูกค้านะครับ แล้วก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ร้าน Dog Club นะครับ อยู่บนถนนสุขุมวิทนะครับ ก่อนถึงโลตัสระยองนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้และเคยใช้บริการที่ Dog Club จะรู้ดีครับว่าลูกค้านะครับได้ติดตั้งระบบประตูอัตโนมัติ หรือออโต้ดอร์นะครับ ลูกค้าเริ่มติดตั้งบานแรกนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยต้องลดการสัมผัสลดการติดเชื้อนะครับ ประตูเดิมลูกค้าเป็นแบบผลักนะครับทำการเปลี่ยนประตูเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เดินเข้าออกสะดวกนะครับ และภายในนะครับมีคนเดินไปเดินมาค่อนข้างเยอะนะครับ เลยติดตั้งเป็นระบบสวิตช์แบบ No Touch นะครับ สามารถเอามืออังประตูประตูก็สามารถเปิดออกได้ หลังจากนั้นนะครับลูกค้าติดตั้งเรื่องของประตูอัตโนมัติอีก 2 บานนะครับ ด้านโกดังด้านหลังและพิเศษนะครับ ตอนนี้มีห้องสำหรับให้ลูกค้ามาพักผ่อนเป็นห้องกาแฟนะครับ และมีตู้อัตโนมัติให้ลูกค้าเนี่ยสามารถรับประทานอาหาร และสามารถกดเรื่องของอาหารให้น้องหมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปด้านในนะครับ ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับ พี่น้อยหนานะครับ วันนี้มีโอกาสดีได้สัมภาษณ์พี่น้อยหนาว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณน้อยหนานะคะ ผู้บริหาร Dog Club ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอบถามพี่น้อยหนานะคะ ว่าหลังจากติดตั้งประตู auto door ของ iTech แล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้งานดีค่ะแล้วก็ service รวดเร็ว
ครับ
อย่างมุติว่าเสียใช่ไหมคะแจ้งไปถ้าเกิดน้องมีคิวแจ้งเช้าถ้าน้องมีคิวบ่ายบ่ายน้องก็เข้าให้เลย
<laughs>
ครับตอนนี้เรามีเพิ่มช่องทางด้วยนะครับพี่น้อยหนาก็คือเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Line OA
อือฮึ
นะครับซึ่งสามารถกดลิงก์นะครับลูกค้าทุกคนเนี่ยเราจะส่งลิงก์ให้นะครับกดลิงก์เข้าไปแล้วก็เข้าไปสอบถาม
ค่ะ อ่าฮะ
ว่าหรือขอคิว service
โปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าแจ้ง service ใน Line OA ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าที่แอดมินตอบคำถามให้ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้นะครับที่ทางพี่น้อยหนาเลือกติดตั้งประตู auto door กับเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นเรามาจากทางไหนเลือกติดตั้งกับเรานะครับ
จริงๆก็หามาหลายเจ้านะคะก็อ่านจากรีวิวเอาว่าเออเจ้านั้นเป็นยังไงเจ้านี้เป็นยังไงก็มาสะดุดตรงนี้ก็เลยลองเลือกดูพอติดไปแล้วบานหนึ่งก็โอเค service ดีนะคะแล้วก็บริการรวดเร็วก็มีบานที่สองแล้วก็มีบานที่สาม
ครับ Dog Club เริ่มติดตั้งประตูบานแรกเนี่ยเป็นบานด้านหน้าในช่วงระหว่างโควิดพอดีเป็นช่วงที่ลดการสัมผัสลดการติดเชื้อเป็นลักษณะก็คือด้านหน้าเนี่ยเดินเข้าเป็น auto door แบบเรดาร์นะครับส่วนตอนออกเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ด้านในมันมีการวางของนะครับ
เดินกันเยอะค่ะ
เดินกันเยอะเดี๋ยวประตูมันจะเปิด
ถ้าเกิดเป็นเลเซอร์จะเปิดทั้งวันตลอดเวลา
ใช่ เราก็เลยติดตั้งเป็นระบบสวิตช์แบบ no touch แบบไร้สายนะครับเอามือไปอังที่บริเวณสวิตช์ประตูก็จะเปิดออกนะครับแล้วบานที่2เนี่ยไปเลือกติดตั้งด้านหลัง
มือแค่โบก ใช่
ตรงนั้นมันเป็นโซน
เป็นโซนอาหารกระสอบ
อ๋อกระสอบใหญ่จะอยู่ด้านหลัง
เป็นประตูใช่ค่ะ
แล้วก็บานที่3ติดตั้งที่ตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่เขาเรียกว่าห้องอะไรนะฮะ
ค่ะ ห้องกาแฟค่ะหรือนิ่มนวลคาเฟ่
ห้องกาแฟ นี่ชื่อน่ารักด้วยนิ่มนวลคาเฟ่นะครับจะอยากถามไอเดียกับพี่น้อยหนาว่าไอเดียเนี้ยมันเกิดมาได้ยังไงฮะ
จริงๆจะเป็นลักษณะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่มาใช้บริการ
ครับ
pet shop นะคะ อย่างเช่นบ้านหนึ่งครอบครัวใหญ่แล้วอยากช้อปปิ้งแค่คนหนึ่งสองคน ลูกเล็กๆกับสามีก็ไม่ได้อยากช้อปปิ้งด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่มีที่นั่งรอให้ลูกค้า ก็เลยเป็นแนวคิดว่าให้ลูกค้าสะดวกสบายมานั่ง
จากที่สัมภาษณ์คุณน้อยหนานะครับให้ไอเดียเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเรื่องของการติดตั้งประตูอัตโนมัติหรือ auto door นะครับเพื่อเพิ่มยอดขายและบริการลูกค้านะครับและความใส่ใจที่ทางผู้บริหาร Dog Club นะครับมีให้ลูกค้าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการลดการสัมผัสลดการติดเชื้อสำหรับคนไหนที่สนใจติดตั้งระบบประตูอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านค้านะครับห้างสรรพสินค้าและต้องการคนดูแลทีมงานติดตั้งมืออาชีพและการบริการหลังการขายแบบมืออาชีพติดต่อเรามาได้นะครับที่ Facebook นะครับ Auto Door ประตูอัตโนมัติหรือค้นหาเราที่ Facebook อีกอันหนึ่งนะครับชื่อบริษัท iTech Engineering Group จำกัดหรือสามารถแอดไลน์แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เทคโนโลยีความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไว้ใจบริษัท iTech Engineering Group จำกัดวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ